เรื่องจริงของลูกเจ้าของโรงงานเหล็กที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลแต่ด้วยความที่เขานั้นตัวเล็กแถมเรียนก็ไม่เก่งเขาเลยต้องฝ่าฟันมากมายกว่าคนอื่นหลายสิบเท่าแม้จะไม่มีทางได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทุ่มเทจนเลือดตาแทบกระเด็นมันจะสูญเปล่าหรือจะไปถึงจุดหมายสมใจปองกันแน่ในภาพยนตร์เรื่องรูดี้ฝันต้องไกลใจต้องถึง แรกเรื่องมาจะเป็นภาพบรรยากาศครอบครัวของรูดี้ที่กำลังแบ่งทีมเล่นอเมริกันฟุตบอลแต่ว่าพี่ก็ไม่ให้เขาเข้าทีมเพราะว่าเขานั้นตัวเล็กแถมโดนพี่ๆชนนิดเดียวนะก็คว่ำเย็นวันเดียวกันที่บ้านของรูดี้นั้นก็มีงานฉลองพีทเพื่อนสนิทของรูดี้นั้นก็มาที่นี่แถมสาวที่ชื่อว่าเชอรี่เธอนั้นก็ออกตัวบอกว่าเธอนั้นเป็นแฟนของรูดี้ทำเอาพี่ๆนั้นก็แซวและก่อนจะเริ่มทานพ่อนั้นก็ถามว่ามีใครอยากกล่าวอะไรสักหน่อยไหมรูดี้เลยพูดขึ้นมาบอกว่าถ้าเขานั้นเรียนจบมัธยมเขาน่าจะเข้ามหาลัยนอเทอร์ดัมให้ได้และเขานี่แหละที่จะเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลในทีมนั้นทำเอาทุกคนที่ได้ยินก็ขำกลิ้งมองว่าเขานั้นหวังสูงมากเกินไปและก่อนจะแยกย้ายกันเข้านอนรูดี้นั้นก็พากย์เสียงการแข่งขันให้พีทฟังซึ่งมันก็ตรงกับโฆษกเป๊ะๆจนพีทนั้นก็มองอย่างเหลือเชื่อและชื่นชมในตัวเพื่อนคนนี้ หลายปีผ่านไปในเทอมสุดท้ายของชั้นเรียนซึ่งที่ชมรมกีฬาครูก็ให้รุ่นพี่ปีสุดท้ายอำลาสนามอยู่ซ้อมกับรุ่นน้องเป็นวันสุดท้ายจนรูดี้กับพีทนั้นก็เศร้าและในเทอมสุดท้ายนี้รูดี้นั้นก็เกรดไม่ดีจนบาทหลวงนั้นก็บ่นเขายับบอกว่าเขาน่ะเก่งแต่เรื่องเพ้อเจ้อแต่ชีวิตจริงอะทำอะไรไม่ได้สักอย่างและในวันทัศนศึกษาก่อนเรียนจบที่โรงเรียนก็จะพาไปทัวร์มหาลัยนอเทอร์ดัมแต่พอรูดี้จะเดินขึ้นรถบาทหลวงนั้นก็ห้ามเพราะว่าเขานั้นเกรดเฉลี่ยไม่ถึงก็เลยไม่มีสิทธิ์ขึ้นรถซึ่งรูดี้นี่ก็อยากไปมากพยายามอ้อนวอนบาทหลวงบอกว่ามหาลัยนี้เป็นมหาลัยที่เขาใฝ่ฝันที่สุดในชีวิตได้ยินอย่างนั้นบาทหลวงเลยเรียกเขาไปคุยและพูดตัดบทบอกว่าที่นอเทอร์ดัมไม่ใช่ทุกคนที่จะไปเรียนที่นั่นได้ก่อนจะขอให้เขานั้นกลับบ้านไปซึ่งรูดี้ที่อดไปเขานั้นก็เดินคอตกกลับบ้านสี่ปีต่อมารูดี้เนี่ยก็ไม่ได้เรียนต่อมหาลัยและมาทำงานกับพ่อที่โรงงานโดยพ่อของเขานั้นก็เป็นเจ้าของโรงงานเหล็กซึ่งพีทเนี่ยก็มาทำงานที่นี่ด้วยและพอพักเที่ยงพีทเนี่ยก็ถามกับเพื่อนว่าวันนี้มันเป็นวันอะไรรูดี้ที่นึกไปนึกมาเขาน่ะก็จำได้ว่าวันนี้มันเป็นวันเกิดของเขาเท่านั้นแหละพีทเนี่ยก็ยื่นของขวัญให้กับเพื่อนนั่นคือเสื้อแจ็คเก็ตทีมฟุตบอลของนอเทอร์ดัมบอกว่าเขานั้นไปเจอเสื้อตัวนี้ที่ร้านมือสองมองแวบแรกน่ะก็รู้เลยว่ามันนั่นเหมาะกับรูดี้สุดๆซึ่งรูดี้ที่อยากได้มานานเขาน่ะก็อึ้งดีใจจนไม่รู้จะขอบคุณเพื่อนยังไงและรูดี้นั่นก็เล่าบอกว่าตอนนี้เขาน่ะเก็บเงินได้จำนวนหนึ่งเพื่อเอาไว้ไปสมัครเข้านอเทอร์ดัมซึ่งเพื่อนที่ฟังนั่นก็ตาลุกวาวไปกับเขาจนรูดี้นั่นก็ลองถามว่าทำไมพีทถึงเชื่อในตัวเขาทั้งๆที่ผ่านมาไม่มีใครเชื่อเขาเลยสักคนพีทที่ฟังนั่นก็บอกจากใจว่าพ่อของเขานั้นสอนมาตลอดว่าการที่เรานั้นมีความฝันมันจะทำให้เราอดทนต่อชีวิตได้ก่อนที่เขานั้นจะเอาเทียนปักไปที่ขนมและอวยพรวันเกิดให้กับรูดี้ หลายสัปดาห์ต่อมาเชอรี่เนี่ยก็พารูดี้มาดูบ้านเพื่อเอาไว้สร้างอนาคตของทั้งคู่แต่พอเห็นสีหน้าไม่พอใจของเขาเธอน่ะก็พูดขึ้นมาบอกว่าเธอนั้นอุตส่าห์เก็บเงินสร้างอนาคตอยากจะแต่งงานกับเขาแบบถูกต้องเลยขอให้เขาช่วยมีส่วนร่วมกับเธอหน่อย หลายวันต่อมาหลังเลิกงานหนุ่มๆนั้นก็มาดื่มด้วยกันและในระหว่างที่รูดี้นั้นกำลังพูดเรื่องทีมของนอเทอร์ดัมแฟรงค์พี่ชายคนกลางนั้นก็เข้ามาคัดหาว่าเขานั้นเอาแต่พร่ำเพ้อพรรณนาและคนอย่างรูดี้ถ้าได้ไปอยู่ที่นั่นจริงๆก็คงเป็นได้แค่เบ๋ซึ่งพีทที่ฟังเขาน่ะก็ไม่พอใจแทนเพื่อนบอกว่าแฟรงค์เองน่ะก็ชอบทีมนี้ก็ไม่เห็นจะต้องไปพูดถากถางคนอื่นและเขานั้นก็ตะโกนบอกว่าเขาน่ะจำได้สมัยอยู่ชมรมกีฬาคู่น่ะเมากันให้แซดว่าแฟรงค์น่ะเล่นฟุตบอลได้อย่างกากแถมยังปอดแหกที่สุดในทีมแฟรงค์ที่ฟังน่ะก็เลือดขึ้นหน้าและชกเข้าไปที่หน้าของพีทซึ่งพอที่เขาไม่เห็นพอดีแกน่ะก็ต่อว่ารูดี้ที่สร้างปัญหาทำให้คนอื่นนั้นทะเลาะกันหลังเจอเหตุการณ์นี้ไปรูดี้นั้นก็บอกกับเพื่อนบอกว่าครั้งหน้าถ้าพี่ชายเขามาต่อว่าอะไรก็ให้ปล่อยๆไปเพราะว่าเขานั้นทนได้ซึ่งพีทนั้นก็รีบแก้ต่างบอกว่าเขาน่ะหมั่นไส้ส่วนตัวไม่ได้ซัดกับแฟรงค์เพราะปกป้องรูดี้ จากนั้นพอทุกคนน่ะเริ่มงานเครื่องจักรนั้นก็ดันมีปัญหารูดี้กับพีทเลยแยกกันไป control แต่ว่าตอนนั้นเครื่องแรงดันนั้นก็ชำรุดอย่างหนักก่อนที่มันจะระเบิดใส่พีทจนเสียชีวิตตัดมาในพิธีศพของพีทครอบครัวของรูดี้นั้นก็มาร่วมไว้อาลัยส่วนคนที่เศร้าที่สุดก็คงจะเป็นรูดี้ที่เพื่อนรักที่สุดในชีวิตได้จากเขาไปตลอดกาลซึ่งเขาที่อยู่ทำพิธีไม่ไหวเลยเดินออกไปร้องไห้เชอรี่ที่เห็นนั้นก็รีบตามไปปลอบใจแต่ว่ารูดี้นั้นก็ปล่อยโฮออกมาก่อนจะบอกว่าเขาจะเดินทางไปที่เซาเบนเพราะถ้าเขาไม่ไปตอนนี้ทุกอย่างที่พีทเชื่อในตัวเขามันก็จะดูไร้ค่าเชอรี่ที่ได้ยินนั้นก็เงียบไปก่อนจะยอมให้เขานั้นเดินทางไปแต่ว่าเธอจะไม่ได้ไปกับเขาด้วยซึ่งรูดี้นั้นก็รีบขอโทษและเลือกที่จะไปตามความฝันของตัวเอง ในคืนนั้นระหว่างรอรถออกเดินทางพ่อนั้นก็มาที่นี่และแกนั้นก็เล่าความหลังให้ลูกฟังสมัยที่ปู่นั้นทิ้งเงินเดือนดีๆมาทำไร่เลี้ยงสัตว์ทำตามความฝันของตัวเองแต่แล้ววันหนึ่งทุกอย่างนั้นก็ล้มละลายทำให้พ่อกับพี่น้องคนอื่นๆก็กระจัดกระจายแยกย้ายกันไปหมดซึ่งพ่อนั้นก็บอกจากใจว่าการทำตามความฝันที่งี่เง่ามันมีแต่จะทำให้เรากับคนรอบข้างต้องเจ็บปวดและพ่อนั้นก็บอกต่อว่ามหาลัยนอเทอร์ดัมมันไม่ใช่ที่สำหรับเราอีกไม่นานเขากับพี่ๆก็จะได้คุมโรงงานแทนพ่อซึ่งพอได้ยินอย่างนั้นรูดี้ก็รีบบอกว่าเขานั้นไม่ได้อยากเป็นเหมือนพ่อเหมือนกับพี่ก่อนที่เขาจะลุกขึ้นรถและออกเดินทางไปที่เซาเบนทันที เช้ามืดวันต่อมารูดี้นั้นก็เดินทางมาถึงมหาลัยนอเทอร์ดัมแต่ว่าตอนนี้มหาลัยนั้นก็ยังไม่เปิดรูดี้เลยถามกับรปภว่าในเวลาแบบนี้เขาสามารถขอความช่วยเหลือจากใครได้บ้างรปภเลยแนะนำสถานที่ที่หนึ่งนั่นก็คือโบสถ์นั่นเองและเมื่อรูดี้เดินทางมาถึงบาทหลวงที่เจอหน้าเขานั้นก็ถามคำแรกถามว่าเขานั้นคิดดีแล้วใช่ไหมรูดี้นั้นก็ตอบอย่างไม่ลังเลบอกว่าเขาต้องการแบบนี้มาตั้งแต่จำความได้เท่านั้นแหละบาทหลวงนั้นก็พูดเรื่องทางออกของทุกอย่างยาวรูดี้เลยรีบแทรกขึ้นไป บอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้มาบวชเขาแค่อยากเข้าเรียนที่นอเทอร์ดัมแต่ว่าเขาเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงเพราะเกรดของเขาเนี่ยมันแย่มากก่อนจะเล่าเป้าหมายของตัวเองให้บาทหลวงฟังบอกว่าทุกคนเนี่ยไม่เชื่อว่าเขาจะทำได้และทั้งชีวิตทุกคนน่ะเอาแต่วิจารณ์และเขาน่ะก็เชื่อรับฟังทุกความคิดแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ต้องการแบบนั้นอีกแล้วเพราะว่าเขาต้องการลงมือพิสูจน์มันบาทหลวงที่ฟังจบแกน่ะก็เข้าใจก่อนจะแนะนำบอกว่าแกจะฝากรูดี้ให้เขาเรียนที่มหาลัยโฮลีครอสเป็นเวลาหนึ่งเทอมหากรูดี้ทำเกรดดีๆได้ก็สามารถยื่นสมัครเข้านอเทอร์ดัมและถ้าเทอมแรกยังเกรดไม่ดีก็ให้เรียนจนกว่าเกรดจะดีนั่นแหละรูดี้ที่ได้ยินอย่างนั้นเขาน่ะก็ดีใจมากรีบขอบคุณบาทหลวงไปอย่างไวจากนั้นเขาน่ะก็ตรงมาที่สนามของทีมนอเทอร์ดัมและแอบเข้าไปข้างในเขาได้เห็นภาพตรงหน้านั้นก็ตะลึงกับความยิ่งใหญ่ของที่นี่ในตอนนั้นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสนามที่เห็นเขาก็รีบออกมาไล่รูดี้เลยตะโกนบอกว่าที่นี่มันเป็นที่ที่สวยงามมากและสักวันเขาจะวิ่งออกมาจากอุโมงค์ตรงนั้นให้ได้เจ้าหน้าที่เลยรีบสวนกลับบอกให้รูดี้เนี่ยไปบอกกับโค้ชโน่นไม่ต้องมาบอกเขาตรงนี้ซึ่งพอได้ยินอย่างนั้นเขานั่นก็ตรงมาหาโค้ชทันทีขนาดเจ้าหน้าที่ไม่ให้เขาเขานั่นก็ดังดนเข้าไปจนได้ซึ่งโค้ชที่เจอหน้าเขานั่นก็ถามก่อนเลยว่าเขาน่ะใช่นักศึกษาที่นี่หรือเปล่าซึ่งรูดี้นั่นก็พูดตรงๆว่าตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ใช่แต่อีกไม่ช้าไม่นานเขาจะเป็นนักศึกษาของที่นี่แน่นอนและเขานั้นก็เล่าความฝันให้โค้ชฟังและถึงแม้ว่าเขานั้นจะตัวเล็กไม่ใช่ผู้เล่นที่วิ่งไวที่สุดแต่เชื่อได้เลยว่าเขานั้นแท็กคนได้มากกว่าใครซึ่งโค้ชที่ฟังก็ปล่อยให้เขานั้นเล่าชีวิตตัวเองจนจบก่อนจะบอกว่ารูดี้นั้นมาผิดที่แล้วและไล่เขานั้นไปจากที่นี้ จากนั้นรูดี้เนี่ยก็มาเรียนที่มหาลัยโฮลีครอสและในระหว่างที่เขากำลังดูป้ายรับสมัครงานสาวคนหนึ่งน่ะก็เข้ามาทักจนเด็กเนิร์ดที่ชื่อว่าบ๊อบที่เห็นก็เลยเดินเข้ามาคุยกับรูดี้บอกว่าเขาน่ะเรียนได้เอแทบทุกวิชาและยินดีจะติวให้แต่ว่ารูดี้เนี่ยก็รีบปฏิเสธบอกว่าเขาน่ะไม่มีเงินจ้างซึ่งบ๊อบเนี่ยก็ออกตัวบอกว่าเขาน่ะจะติวให้ฟรีๆแต่ต้องแลกกับการที่รูดี้น่ะจีบสาวให้เขาเท่านั้นแหละรูดี้เนี่ยก็ตกลงรับข้อเสนอนี้ต่อมารูดี้เนี่ยก็มาที่สนามอีกครั้งและได้เห็นนักกีฬาที่กำลังซ้อมเขาเลยวิ่งตามไปและถูกวิ่งชนจนล้มกลิ้งแถมทุกคนน่ะยังไซบิ๊กบึ้มกันทั้งนั้นแล้ววันไหนที่ว่างๆรูดี้เนี่ยก็จะมาที่นี่จนเขาน่ะก็ปิ๊งไอเดียเข้าไปทักเจ้าหน้าที่ที่ชื่อว่าฟอร์จูนอยากจะสมัครงานที่นี่หรือไม่ก็ขอช่วยงานฟอร์จูนและเขาที่ตื้ออย่างหนักก็ได้งานนี้ไปสมใจส่วนเรื่องเรียนเขาน่ะก็ตั้งใจเต็มที่และบ๊อบนั่นก็ติวให้โดยเขาน่ะก็ช่วยจีบสาวตามที่รับปากเอาไว้กระทั่งวันหนึ่งก็มีสาวสวยคนหนึ่งเข้ามาทักทำเอาบ๊อบน่ะก็เขินตัวลอยแต่ที่ไหนได้เธอมาแนะนำเพื่อนของเธอให้รู้จักที่เป็นสาวเนิร์ดเหมือนกันจนบ๊อบน่ะก็หุบยิ้มแทบไม่ทันและในทุกๆวันหลังเลิกเรียนรูดี้นั้นก็มาทำงานที่สนามและพอได้เห็นห้องพักของฟอร์จูนเขาน่ะก็ชมว่ามันน่าอยู่เหมือนกับหอพักแต่ฟอร์จูนน่ะก็รีบบอกว่าห้องนี้น่ะมีเอาไว้แค่งีบแต่ตัวเขาน่ะกลับไปนอนที่บ้านรูดี้ได้เห็นอย่างนั้นเขาน่ะก็คิดบางอย่างออกก่อนจะแอบง้างหน้าต่างเอาไว้ซึ่งฟอร์จูนที่หันมาเห็นพอดีก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ บ่ายวันเดียวกัน เขาที่ได้เห็นห้องเก็บตัวของนักกีฬานั้นก็อึ้งก่อนจะทำท่าทางเป็น quarterback ที่คอยให้กำลังใจคนในทีม จนฟอร์จูนที่มองดู เขานั้นก็แอบยิ้มตาม ในคืนนั้นลูดี้นั้นก็แอบมานอนที่ห้องพักของสนาม โดยแอบเข้ามาทางหน้าต่างที่เขาน่ะง้างเอาไว้ หลายวันต่อมา เขากับบ๊อบนั้นก็มาที่มหาลัยนอเทอร์ดัมและได้เจอกับสาวสวยคนหนึ่งที่เธอนั้นมีชื่อว่าแมรี่ โดยที่เธอกำลังเปิดรับนักศึกษาเข้าชมรม และบ๊อบที่เห็นนั้นก็สนใจเธอ เลยให้เพื่อนเข้าไปจีบให้ ซึ่งรูดี้ที่เป็นคนตรงๆ ก็ขอให้เธอน่ะโบกมือให้กับบ๊อบ ส่วนรูดี้เขานั้นก็สนใจเข้าชมรม เลยสมัครกับเธอไป แต่พอเข้าชมรมมา แมรี่นั้นก็ถามหาบัตรนักศึกษากับเขา แต่เขาที่ไม่มีนั้นก็แถไปเรื่อย กระทั่งคืนหนึ่งรูดี้นั้นก็มาดื่มที่บาร์ และเขาที่เริ่มตึงๆก็ดันไปพูดเรื่องความฝันของตัวเอง ที่อยากจะเข้ามาในทีมฟุตบอล จนแมรี่ที่ได้ยิน เธอนั้นก็รู้ทันทีว่าเขาน่ะไม่ได้เรียนที่นี่ ซึ่งรูดี้ที่ปล่อยโป๊ออกไป เขาน่ะก็รีบขอโทษเธออย่างไว แต่ว่าเธอน่ะก็โกรธมาก หลายสัปดาห์ต่อมาที่สนามนั้นก็มีการแข่งขัน แต่รูดี้ที่ไม่มีเงินซื้อบัตร เขานั้นก็มายืนต่อราคากับคนหน้างาน และทำได้เพียงฟังการแข่งขันอยู่ข้างนอก และในทุกๆคืน รูดี้นั้นก็จะแอบมานอนที่นี่ จนเขานั้นก็ได้เห็นกุญแจกับผ้าห่มเขาเลยรู้ทันทีว่านี่ต้องเป็นฝีมือของฟอร์จูนแน่ๆ เช้าวันรุ่งขึ้น เขานั้นก็เข้ามาเคลียร์สนาม ซึ่งเขานั้นก็วิ่งพล่านไปทั่วสนาม อย่างกับตัวเองนั้นเป็นนักกีฬา ก่อนจะลองถามฟอร์จูนว่าเขานั้นเคยมาดูการแข่งขันที่นี่หรือเปล่า แต่ฟอร์จูนนั้นก็ส่ายหัว และรูตี้นั้นก็ขอบคุณ เรื่องกุญแจกับผ้าห่ม แต่ฟอร์จูนนั้นกลับบอกว่าเขานั้นไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ต่อมาในการเรียนจบเทอมแรก รูดี้นั้นก็ยื่นผลการเรียนสมัครเข้านอเทอร์ดัม แต่มันก็ทำให้เขานั้นต้องผิดหวัง เพราะว่าเขานั้นไม่ผ่านการคัดเลือก และในวันคริสต์มาส รูดี้นั้นก็เดินทางกลับบ้าน เอาเกรดเฉลี่ยมาอวดให้พ่อดู ที่เขานั้นได้ A กับ B มาเพียบ พ่อที่ได้เห็นว่าลูกนั้นเก่งขึ้น แกนั้นก็ชื่นชม เขาเลยบอกกับพ่อว่าสักวันเขาจะพาพ่อกับพี่ๆไปดูการแข่งขันที่สนามให้ได้ แต่พี่ชายนั้นก็รีบขัด มองว่ารูดี้น่ะเอาแต่พูดเรื่องไร้สาระ และในจังหวะนั้นรูดี้เนี่ยก็แทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เพราะว่าเชอรี่ เธอกำลังคบกับพี่ชายคนโตของเขา แถมทุกคนในบ้านน่ะก็รู้มาตั้งแต่แรก แต่ก็เอาแต่เงียบ ทำให้เขาเนี่ยก็รู้สึกแย่ เลยขอตัวเดินทางกลับทันที จากนั้นเขานั้นก็กลับมาเรียน และจริงจังเป็นอย่างมาก ก่อนจะยื่นสมัครเข้ามหาลัยนอเทอร์ดัมอีกเทอม แต่ผ่านไปอีกเทอม เขานั้นก็ยังไม่ผ่านการคัดเลือก ทำให้เขานั้นก็รู้สึกท้อแท้ ก่อนจะมาบ่นให้ฟอร์จูนฟัง ว่าเขานั้นเสียเวลาไปหนึ่งปี ได้ยินอย่างนั้น ฟอร์จูนก็ด่ายับ บอกว่ารูดี้นั้นเอาแต่สนเรื่องทีมบ้าๆและไอที่มันกำลังเสียเวลาเปล่า คือการที่รูดี้น่ะไม่รู้ตัว ว่าเขาจะพาตัวเองเรียนจบชั้นปีหนึ่งมาได้ ต่อมาในชั้นปีที่สองรูดี้นั้นก็ยังตั้งใจเรียนเหมือนเดิม แต่ผ่านไปอีกเทอม เขานั้นก็ยังเข้านอเทอร์ดัมไม่ได้ จนมันก็ทำให้เขาน่ะท้อสุดๆ กระทั่งวันหนึ่ง บาทหลวงนั้นก็เข้ามาเห็น ว่ารูดี้นั้นกำลังสวดมนต์อ้อนวอน และเขานั้นก็เศร้า บอกว่าจะเทอมหน้า เขายังเข้านอเทอร์ดัมไม่ได้ ชีวิตของเขานั้นก็จบแหง ซึ่งบาทหลวงที่ได้ยินแกนั้นก็สอน บอกว่าสักวันรูดี้จะรู้เองว่าเขาจะได้อะไรจากสิ่งที่ตัวเองนั้นกำลังทำก่อนที่บาทหลวงนั้นจะบอกว่าตลอด สามสิบห้า ปีที่แกนั้นบวชมา มีสองอย่างที่แกนั้นได้รู้ คือหนึ่งพระเจ้านั้นมีอยู่จริง และสองแกนั้นไม่ใช่พระเจ้าของใครทั้งนั้น ในเทอมต่อมารูดี้นั้นก็ได้รับจดหมายตอบกลับจากมหาลัยนอเทอร์ดัมแต่ว่ารอบนี้เขานั้นก็ไม่ตื่นเต้น รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็คงไม่ผ่าน แต่พอเปิดอ่านเท่านั้นแหละ มันก็ทำให้เขานั้นสั่นไปทั้งตัว เพราะว่าเขานั้นผ่านการคัดเลือกทำเอาเขานั้นก็ดีใจจนทำตัวไม่ถูก จากนั้นเขานั้นก็เดินทางกลับมาที่บ้าน และรีบมาบอกข่าวดีกับพ่อ ซึ่งพ่อที่ดีใจมากก็รีบประกาศบอกคนในโรงงาน จนพี่ๆนั้นก็อิจฉาตาร้อน และตั้งแต่ที่เข้าเรียนที่นอเทอร์ดัม รูตี้นั้นก็ตั้งใจเป็นอย่างมาก แถมไม่รอช้า รีบสมัครเข้าทีมฟุตบอลไปคัดตัว ซึ่งผู้ช่วยโค้ชนั้นก็ประกาศก่อนเลย บอกว่ากฎของการกีฬาจะมีตัวจริงกับตัวสำรองทั้งหมดกี่คน และที่เหลือก็ต้องโดนคัดออก ซึ่งพวกเขานั้นก็ไม่สนว่าใครจะได้รับบาดเจ็บ หรือใครจะมีปัญหาอะไร แต่ถ้าอยากเข้าทีม หรือมีของดีอะไรนะก็ให้รีบโชว์ออกมา ซึ่งในการคัดตัวนี้ รุ่นน้องที่มาคัดตัว ก็ต้องเป็นทีมซ้อมให้กับรุ่นพี่ ซึ่งรุ่นพี่ที่โหดมาอยู่แล้ว ก็เล่นรุ่นน้องซะจนหนักหน่วงทำเอาช้ำไปทั้งตัว และแม้ว่ารูดี้นั้นจะตัวเล็ก แต่เขานั้นก็ทนแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี จนมันก็ไปเตะตาผู้ช่วยโค้ชหลังการคัดตัวสิ้นสุดลง รูดี้นั้นก็ทักเพื่อนคนหนึ่งที่เขานั้นมีชื่อว่าจิม แต่จิมน่ะก็รู้ดีว่าแต่เขาน่ะได้เข้าทีม มันก็คงเป็นเพราะนามสกุลพ่อกับแม่ ในตอนนั้นผู้ช่วยโค้ชนั้นก็มาเรียกรูดี้พร้อมกับบอกข่าวดีว่าเขาคือหนึ่งในผู้ที่ถูกคัดเลือกทำเอาเขาที่ได้ยินน่ะก็ดีใจมาก รีบขอบคุณโค้ชไปอย่างไว ก่อนจะตะโกนเฮลั่นอยู่ลำพัง จากนั้นเขานั้นก็มาบอกข่าวดีกับฟอร์จูน และเขาที่ต้องไปกินไปนอนในทีม เลยเอากุญแจมาคืน แต่ฟอร์จูนนั้นก็ยังเนียนทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เหมือนเดิม ก่อนจะตะโกนบอกกับเขาว่าหากรูดี้ได้สวมชุดเมื่อไหร่เขาน่าจะไปดูให้ได้ ต่อมาตั้งแต่รูดี้นั้นไม่อยู่ในทีม เขานั้นก็เป็นแค่คู่ซ้อมให้กับรุ่นพี่ เรียกได้ว่าล้มลุกคลุกคลานสุดๆ จนรุ่นพี่เนี่ยก็ไม่กล้าออกแรงใส่เขาทำให้เขานั้นก็ไม่พอใจ ตะโกนบอกรุ่นพี่ให้เลิกออมแรงสักที กระทั่งวันหนึ่งรุ่นพี่เนี่ยก็เรียกเขาไปคุย บอกให้เขาเนี่ยเผาๆร่างกายเอาไว้หน่อย มีหวังได้ตายก่อนเป็นตัวจริง แต่รูดี้นั้นก็สวนกลับอย่างไว บอกว่าถ้าเขาเบาแรงให้ แล้วรุ่นพี่น่ะจะเก่งได้ยังไง ทำเอารุ่นพี่ที่ได้ยิน พวกเขาน่ะก็ชอบอกชอบใจ หลายเดือนต่อมา รูดี้นั้นก็ยังเป็นแค่ทีมซ้อมให้กับรุ่นพี่ ไม่เคยได้ลงสนามจริงๆสักครั้ง แม้กระทั่งตัวสำรองน่ะก็ไม่ได้เป็น แต่เขาก็ทำเต็มที่ จนร่างกายน่ะก็ระบมไปทั้งตัว ซึ่งจิมนั้นก็เปิดใจคุย อยากให้เขาน่ะเลิกบ้าบิ่นแบบนี้สักที แต่รูดี้น่ะก็สวนกลับ บอกว่าถ้าจิมไม่อยากอยู่ในทีม ก็แค่ลาออกไป แต่ว่าจิมน่ะก็รีบเถียง บอกว่าถ้าเขาลาออก พ่อกับแม่ก็จะให้เขาเลิกเรียน ทำเอารูดี้ที่ได้ยิน เขาน่ะก็เข้าใจเพื่อน ตัดมาในวันหยุด เขานั้นก็กลับมาเยี่ยมครอบครัวที่บ้าน และลองชวนพ่อ หากเขาได้ลงแข่งเมื่อไหร่อยากให้พ่อกับพี่นะไปดู แต่ว่าพี่นะก็ยังไม่เชื่อว่าเขาจะทำได้ เลยหัวเราะเยาะใส่ซะงั้น กระทั่งวันหนึ่ง เขานั้นก็มาคุยกับโค้ชบอกว่าเขาน่ะรอได้ แต่ขอสักแมตช์ที่เขาจะได้ลงไปเล่น แม้นาทีเดียวก็ยอม เพราะเขาอยากทำมันให้เป็นของขวัญกับพ่อ และให้กับคนอื่นๆ ที่เคยไม่เชื่อในตัวเขา ได้เห็นว่าเขาน่ะทำได้ ซึ่งโค้ชที่ฟังทั้งหมด เขานั้นก็รับปาก หลายสัปดาห์ต่อมา บ๊อบนั้นก็มาเยี่ยมรูดี้เพื่อที่เขาจะมาบอกลา เพราะเขาได้งานทำที่ไมอามี่ก่อนที่บ๊อบนั้นจะได้เห็นว่ารูดี้นั้นกำลังนั่งเศร้า เพราะว่าโค้ชนั้นกำลังลาออกจากทีม เพื่อนเลยปลอบใจ เชื่อว่าโค้ชคนนี้คงบอกกับโค้ชคนใหม่เรื่องเขาเรียบร้อย ไม่เพียงแค่นั้น บ๊อบนั้นยังบอกข่าวดี ว่าเขาคบกับสาวเนิร์ดคนนั้นเรียบร้อย และทั้งคู่ก็จะย้ายไปอยู่ไมอามี่ด้วยกัน รูดี้เลยอวยพร ให้เพื่อนกับแฟนน่ะโชคดี และตั้งแต่นั้นมา ไม่ว่าแมตช์ไหนๆ รูดี้เนี่ยก็ยังไม่เคยได้เป็นตัวจริงสักครั้ง แต่ว่าเขานั้นก็ยังมีความหวัง ตั้งใจซ้อมทุกวันเต็มที่ จนมาถึงปีสุดท้ายในการเรียน ชื่อของเขา มันก็ยังไม่มีอยู่ในชื่อผู้เล่นและตัวสำรอง จนเขาน่ะก็ท้อมาก กอดเสื้อที่พี่ซื้อให้ร้องไห้ กระทั่งในการแข่งขันนัดสุดท้าย โค้ชนั้นก็ประกาศรายชื่อผู้เล่นกับตัวสำรอง แต่ก็ยังไม่มีชื่อของเขาอยู่ดีทำเอาเขาที่หมดหวัง เลยต้องการที่จะลาออก จิมที่เห็นอย่างนั้นน่ะก็ด่าเขา ไหนบอกว่ารูดี้นั้นอยากตามฝันนักตามฝันหนา แต่อยู่ๆก็จะทิ้งมันไปง่ายๆ และฟอร์จูนที่รู้เรื่อง เขานั้นก็ด่าที่ไอ้หนุ่มคนนี้น่ะปอดแหก เพียงเพราะไม่มีชื่อให้ลงแข่ง ก่อนจะสอนไปว่ารูดี้น่ะตัวเท่าลูกหมา ไม่มีทักษะกีฬาสักอย่าง แต่ก็ดันได้เข้าทีม ได้เรียนมหาลัยชื่อดัง ซึ่งแค่นี้มันก็คือที่สุดของที่สุด และไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว เพราะที่ผ่านมารูดี้ได้พิสูจน์มันทั้งหมดแล้ว ซึ่งฟอร์จูนก็ยอมเล่าความจริง ว่าเมื่อก่อนเขาน่ะเป็นนักกีฬาของทีมนอเทอร์ดัม และนั่งเป็นตัวสำรองอยู่สองปี จนเขาน่ะก็ตัดสินใจลาออก แต่หลังจากการตัดสินใจเช่นนั้น มันก็ไม่มีวันไหนเลย ที่เขาน่ะไม่รู้สึกผิดเลยสักวัน ก่อนจะขอให้รูดี้น่ะคิดดูดีๆ จะได้ไม่ทำผิดพลาดเช่นเขา และรูดี้ที่ฟังจบ เขาน่ะก็เข้าใจทุกอย่าง และเลือกที่จะกลับไปซ้อมเหมือนเดิม ซึ่งในตอนนั้นรุ่นพี่ได้หันมาเห็นว่าเขากลับมา พวกเขานั้นก็พากันปรบมือให้ ชื่นชมในสปิริตของไอ้หนุ่มคนนี้ กระทั่งก่อนการแข่งขันเพียงไม่กี่วัน เหล่ารุ่นพี่นั้นก็มาที่ห้องของโค้ชและพยายามขอให้แมตช์สุดท้ายนี้ ขอให้รูดี้นั้นได้ลงแข่งสักครั้ง ก่อนที่พวกเขาจะทยอยเข้ามาทีละคน เอาเสื้อทีมมาวางไว้ เพื่อเสียสละตำแหน่งของตัวเองให้กับรูดี้ ตัดมาในการแข่งขันแมตช์สุดท้าย รูดี้นั้นก็มีชื่อติดเป็นตัวสำรอง พ่อกับครอบครัวนั้นก็เดินทางมาที่นี่ ส่วนบ๊อบกับแฟนนั้นก็เหมารถหรูมาดู ซึ่งพอจะวิ่งจากอุโมงค์ปล่อยตัว รุ่นพี่นั้นก็ให้เกียรติ ให้รูดี้นั้นเป็นคนวิ่งนำออกไป ได้ยินอย่างนั้นรูดี้นั้นก็ดีใจเหมือนกับฝันที่มันเป็นจริงก่อนจะมองไปเห็นฟอร์จูนที่มาเชียร์เขาตามคำสัญญาทำให้รูดี้นั้นก็ดีใจมากแล้วเมื่อถึงเวลาปล่อยตัวพ่อกับพี่นั้นก็ตะโกนลั่นไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นเขาวิ่งออกมาจากอุโมงค์ตรงนั้นจริงๆและเมื่อเริ่มการแข่งขันทีมนอเทอร์ดัมนั้นก็อย่างเทพทำคะแนนนำฉลุยส่วนรูดี้ที่เป็นตัวสำรองเขานั้นก็ยืนเชียร์ทุกคนอยู่ข้างสนามกระทั่งผ่านไปหลายนาทีไม่ว่าจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นกี่คนรูดี้นั้นก็ยังไม่ได้ลงสักทีจนรุ่นพี่นั้นก็บอกกับโค้ชอยากให้รูดี้นั้นได้ลงเล่นบ้างแต่ว่าโค้ชเนี่ยก็ทำเมินใส่จนรุ่นพี่นั้นก็ประท้วงโดยการตะโกนเรียกชื่อรูดี้จากหนึ่งเสียงมันก็กลายเป็นสิบเสียงจนเสียงมันก็เริ่มดังไปทั้งทีมและโฆษกที่ได้ยินเขานั้นก็ประกาศบอกว่าทีมนอเทอร์ดัมกำลังเรียกชื่อของรูดี้จนแฟนคลับที่ได้ยินพวกเขาน่ะก็ร้องเรียกรูดี้ตามทำเอาชื่อเขามันก็ดังสนั่นไปทั้งสนามและครอบครัวรวมไปถึงฟอร์จูนกับบ๊อบพวกเขาที่ได้ยินเสียงนี้ก็ปลื้มใจแต่ถึงอย่างนั้นคนก็ไม่ยอมปล่อยให้รูดี้นั้นลงไปเล่นจนรุ่นพี่ในสนามที่เห็นว่าเหลืออีกไม่กี่นาทีพวกเขาได้เปลี่ยนแผนกระทันหันเพื่อดึงเวลาอย่างน้อยๆก็ทำให้รูดี้นั้นได้ลงมาเล่นซึ่งโค้ชที่เห็นอย่างนั้นก็โกรธหน้าดำหน้าแดงและยอมให้รูดี้นั้นลงไปเล่นในสามนาทีสุดท้ายแต่ด้วยความที่คะแนนของนอเทอร์ดัมมันนำคู่แข่งไปไกลรูดี้นั้นก็งงตะโกนถามว่าเขาน่ะต้องเล่นอะไรโค้ชผู้ช่วยเลยบอกอย่างอารมณ์ดีสั่งให้เขาน่ะอยู่ในสนามก็พอซึ่งครอบครัวและเพื่อนๆที่ได้เห็นรูดี้ในสนามพวกเขาน่ะก็เฮลั่นก่อนที่เขาจะทำหน้าที่ในนาทีสุดท้ายได้อย่างเต็มที่จนหมดเวลาการแข่งขันและคว้าชัยพร้อมกับทีมมาในที่สุดทำเอาเขาน่ะได้ริมรสชาติแห่งความฝันตื่นตันจนบอกไม่ถูกฟอร์จูนที่มองดูจากไกลๆก็ปรบมือชื่นชมเด็กคนนี้กับความทะเยอทะยานของเขาส่วนบ๊อบน่ะก็ตะโกนชื่นชมเพื่อนตัวกระเปียกที่เขาน่ะทำได้สำเร็จครอบครัวที่มองดูก็ภูมิใจในตัวเขาเป็นอย่างมาก และตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เป็นต้นมาก็ไม่มีผู้เล่นคนไหนได้ขี่คอสรรเสริญออกจากสนามเหมือนกับรูดี้และรูดี้นั้นก็เรียนจบมหาลัยในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก โดยที่น้องๆของเขาก็ได้เข้าเรียนต่อที่นอเทอร์ดัมเช่นกันก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดห้า ดาวและหากว่าชอบก็อย่าลืมกดกรกตไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเจอกันใหม่เรื่องต่อไป